สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่หมื่นฟ้าพี่ที่กับน้องที่รัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง official teaser ไปแล้ว
ครับก็ดีใจมากที่แบบทุกๆคนชอบนะแบบแบบแม่แอบเห็นมาเขาบอกว่าแบบพวกเราทุกคนพัฒนาขึ้นจาก
โอ้
pilot เยอะมาก
ใช
ก็แบ่บดีใจที่แบบ
ครับ
ทุกคน
ครับก็
ชอบผลงานการแสดงของพวกเรา
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกทุกคนชอบ Official Trailer ของพวกเราครับ
เออพี่เชื่อแหละพัฒนาจริงพี่โทหล่อขึ้นมากมาก
จริงเหรอ
จริง
ขอครับ
เออน้องก้องก็น่ารักมากๆเล
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ย ฉากของหัวยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณครับ
เออยังแบบเป็นการของหัวที่ยังไงก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่ามีเปลี่ยนแบบ detail นิดหน่อย
เออเชื่อเชื่อเชื่อ อ่าเป็นไงใกล้แบบใกล้ปิดกล้องเลยยังของเรา
ใกล้ปิดกล้องหรือยังเหลือประมาณ
อีกนิดนึงอะเนาะ
อีกสักนิดนึงก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับ
ใช่ครับ
เออ
ก็ ตื่นเต้นที่เราจะได้ on แล้วภายในแบบอีกประมาณสองอาทิตย์ กว่าสองอาทิตย์กว่าๆได้
ใช่
on แล้ว
เป็นไงพอเห็นผลงานอันนี้เรียกว่าชิ้นจริงแล้วเราพอใจในขนาดไหน
คือผมก็เห็นแค่
เอ่อ
teaser อยู่เหมือนกันตอน
เออในใน
ใช่
teaser เราพอใจแค่ไหนแล้ว
แต่ก็ ก็ก็ก็โอเคนะครับ teaser ก็ดูว่า
ดูแล้วรู้สึกว่าน้องก้องนั้นได้ระเบิดพลังการแสดงอย่างเต็มที่ครับผม
<laughs> ครับก็ก็ภูมิใจในผลงานที่พวกเราทำออกมา เพราะว่าแบบทุกคนก็ตั้งใจกันมาก
ครับ เอาจริงรู้สึกว่าแบบทุกๆอย่างมัน เข้าที่เข้าทางกันหมดเลยครับแบบด้วยเอ่อสี เสียงภาพมุมกล้องและตัวนักแสดงเองครับ ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางและลงตัวมากๆเลยครับ
เรียกว่าแบบว่าพี่โทกับน้องก้องก็คือเข้ากันได้ดี
ใช่ครับพี่โทกับน้องก้องก็ได้โชว์ศักยภาพการระเบิดพลังการแสดงไปครับผม
เป็นไงมันมันก็มีฉากแบบใกล้ชิดอะเนาะ ตอนถ่ายทำจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันยากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า
ใช่ครับ เอ่อจริงๆแล้ว
ผมว่าตอนแรกผมคิดว่ายากกว่า ผมคิดไว้ว่ามันยากกว่าที่กว่านี้
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วแบบเออมัน สบายใจที่ได้เล่นกับน้องก้องเอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นผมว่าอาจจะไม่ได้เล่นขนาดนี้ครับผม
เรียกว่ามันไม่ยากเพราะใช้ใจนำทางหรือเปล่า
เอ่อผมรู้สึกว่ามันไม่ยากเพราะว่าเรากับน้องก้องนั้นได้อยู่มานานแล้วแล้วก็แบบได้เวิร์กช็อปมากัน
อ่าแล้วแบบ เราสบายใจที่จะเล่นด้วยกันด้วย
ใช่ ครับก็ได้ใช้เวลากันมาค่อนข้างเยอะก่อนที่จะถ่ายซีรีส์แล้วตอนที่ถ่ายซีรีส์ด้วยครับก็สบายใจมากขึ้นครับแต่ว่า
ครับแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นจากตอนแรก เพราะว่าแบบเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าตอนแรก
ใช่ครับออกกาเอยออกกองทุกวันเลย
เพราะอะไรเมื่อกี้ห่ออะไรครับ
ออกการ ครับ
เออมันก็เหนื่อยอะเนาะมันก็อาจจะรวนๆนิดนึง
ใช่ครับก็แบบเอาจริงๆก็ได้ละลายพฤติกรรม ไปด้วยครับซึ่งแบบเอาจริงแบบตอน friendship ก็ได้ละลายพฤติกรรมไปแล้วครับแต่อันนี้ก็แบบยิ่งสนิทขึ้นมาอีก
อ่า
แล้วเวลาพี่โทเขาอยู่ใกล้ๆยังเขินอยู่หรือเปล่าน้องก้อง
ก็เอาเป็นเป็นเป็นบางเวลาเป็นบางสถานการณ์ละกัน ว่าถ้าเขินตลอดเวลาก็คงแบบใช้ชีวิตไม่ได้หรอกนะ
เออแล้วเวลาพี่โทจีบยังเขินอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวว่าน้องก้องจะบอกเอ้ยแบบ สบายโหพี่เล่นมุกอะไรมาเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะอยากเล่นมุกอีกแล้วเหรอ
ไม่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 เอาไม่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 เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราพี่โทเป็นยังไงล่ะจีบเขาเหนื่อยหรือยังตอนนี้
ตอนนี้แหละครับตอนนี้แบบ อืมรู้สึกว่าก็ได้เล่นกับน้องละกันเรียกว่าได้เล่นกับน้อง
ถามว่าจีบเขาเหนื่อยไหม
ได้เล่น ได้เล่นก็สนุกดีครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
อ๋อเขาเก่งนะเขาเรียกคำถามเก่งเออเออพี่ถามไม่ตรงคำตอบเองอะเนาะ
ครับผม
เออ ครับผม
ช่วง ช่วงช่วงนี้มันเริ่มดึกแล้วครับสมองก็อาจจะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
รวนๆหน่อยครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า
เมื่อยเหรอ
นิ้วโป้งชา
โอ้ชา
มันเกี่ยวนะ
ครับอ๋อยืนนานๆแล้ว
มันยืนมันยืนมานานอะเนาะ
ใช่ครับตอนนี้นิ้วโป้งชาแล้วครับ
ยืนที่ไหนยืนตรงนี้หรือยืนในใจเขา
จะเรียกว่ายืนได้ไหม
นั่งเลยเหรอนั่งมาเลยเหรอนอนมาเลยเหรอ
ก็ อาจจะนั่งอยู่ก็ได้
หรือว่าหลับหรือเปล่า
อาจจะหลับอยู่ก็ได้หัวใจมันมีสี่ห้องไง
อ่าแล้วเขาให้เราสักห้องหรือเปล่าถามเขาหรือยัง
เออในใจน้องมีกี่ห้อง
แปดสิบสอง
เอามาจากไหน
แล้วลองให้พี่สักห้องไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวแบ่งให้หนึ่งห้องแล้วกัน
เออ
โอ้นี่หัวใจหรือโรงแรมเนี่ยฮะ
<laughs>
เราพี่โทล่ะแบ่งให้น้องสักห้องหรือเปล่า
หัวใจผมมีสี่ห้องครับห้องหนึ่งเอาไว้ให้เลือดเข้าห้องหนึ่งเอาไว้ให้เลือดออกครับผม
และอีกสองห้องล่ะ
แล้วอีกสองอ่ะ
อีกสองห้องเหรอครับเป็น <laughs>
<laughs>
เป็นเอาไว้เอาไว้
เออ
เอาไว้เรียกเลี่ยงคำถามครับ
เอ้าไม่มีให้น้องก้องอยู่เลยเหรอเขายังแบ่งให้เราตั้งห้องนึงเลยนะ
<laughs> ครับก็ คือน้องอยากอยู่หรือเปล่าห้องพี่มันรกหน่อยนะ
จริงปะแล้วทำไมไม่เก็บให้มันดีๆล่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่สักทีหนึ่งไง
เออ น้องอยากมาอยู่ไหมมันยังว่างอยู่
แล้ววันไหนเดี๋ยวแวะเข้าไปเล่นไงเดี๋ยวแวะไปเล่น
เล่นอะไร
เฮ้ยอย่าเล่นกับใจพี่หรอ
เล่นกับใจ โอ้
โอ้ยน้องก้องทำร้ายพี่โทอีกแล้วพี่โทเขาเล่นกับใจเราอีกแล้วอ่ะทั้งที่เราแบบให้ใจเขาเนาะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบน้องจะเข้ามาหรือเปล่า
เออมาอยู่ไหมสักห้องนึงเนี่ยมัน เลือกสักห้องหนึ่ง
ก็ ถ้าตกแต่งสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อันนี้เป็นหน้าที่ของผมเองที่จะต้องแต่งตกแต่ง ครับนี่เห็นพี่เป็น สถาปนิกเหรอ
เออ
ครับ
อ่าแล้วมันมีอะไรที่เขาเรามันมีอะไรที่เราพัฒนาขึ้นบ้างเนี่ยฮะ
ครับเออในเรื่องของการพัฒนาก็อย่างแรกเลยครับก็คือ
ความสัมพันธ์
<laughs>
ยังคาดหวังการทำงานอีกเหรอตรงเนี้ย
ไม่ก็พวกเราสองคนก็สนิทกันมากขึ้น
ใช่ครับได้ใช้เวลากันมากขึ้นครับผมก็
มากขึ้นขนาดไหน
ก็เจอกันอาทิตย์หนึ่ง
ได้ออกกองทุกวันเลย
อาทิตย์หนึ่งก็คือเกินห้าครั้ง
ใช่ครับ
แล้วมันใกล้ชิดกันได้เกินปะ แบบโอเคเลยหอมแก้มพี่โทได้เลย
ได้ปะล่ะ
อาจจะไม่
คือจริงๆแล้วแบบถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ก็คงไม่ครับ
แต่ถ้าอยู่ข้างในก็ได้อยู่
อันนี้เก็บไว้ในใจแล้วกันครับ
เออ ยังไงเรา
ครับผม
สวยตลอดเลย พูดบ้าง
ครับ
ยังไง จะยืนเฉยๆให้เขาจีบอย่างนี้อีกนานแค่
ไม่ก็ก็จะ
ก็
ไหน
บอกว่าแบบ พวกเราก็สนิทกันมากขึ้นไงแบบแบบรู้ใจกันมากขึ้นแบบ
อ๋อ
ใช่
ถ้าสมมติแบบจะสั่งอาหารเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องเลือกทุกคนก็ได้ถ้าแบบสมมติพี่โทไม่อยู่
ใช่
แบบเลือกให้ว่าอันเนี้ย
อ่ะพี่จะกินอะไรตอนเช้า
ตอนเช้ากินโจ๊ก
ใช่แล้วน้ำ
เปลี่ยนตลอดเลยน้ำกระเจี๊ยบ
ใช่เฮ้ย ใช่ครับผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำกระเจี๊ยบมากๆครับผมก็ถ้าเกิดว่าให้แบบน้ำสมุนไพรนะครับเป็น top top สามเลยแล้วกัน น้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวย
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งไม่รู้
น้ำเปล่า
อ๋ออีกอันหนึ่งน้ำมะพร้าวครับผม
อ่า
แต่ส่วนน้องก้องนะครับผมเดาได้เลย แตงโมปั่น
แล้วอะไรอีก
ข้าวเหรอ
แล้วอะไรอีกสามแรง
กล้วยปั่น
อ๋อแล้วอันสุดท้าย
น้ำเปล่า
ผิดน้ำมะพร้าว
นึกว่านึกว่าเบลลก้า
อุ้ย อยากกินเหมือนกันนะด้วยไปกินด้วยกันปะล่ะ
ได้แต่พี่โท
กินน้ำด้วยกัน
อ่ะ ฮะ
กินน้ำด้วยกัน กินน้ำมะพร้าวด้วยกัน
น้ำมะพร้าวเออ อีกแล้วมันจะแปลกอีกแล้วมันจะไม่ เออ น้ำมะพร้าวกับน้ำกะทิต่างกันปะ
น้ำมะพร้าวมาจากมะพร้าวน้ำกะทิมาจาก
มะพร้าวเหมือนกัน
แล้วเหมือนหรือต่างกัน
แย่แล้ว น้ำมะพร้าว
<coughs> คือสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่า
ต่างกันมันจะมีมะพร้าวกะทิใช่ไหม
น้ำมะพร้าวกับน้ำกะทิต่างกันไหม
ต่างกันครับเพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ย
ต่างกันยังไงคะ
น้ำมะพร้าวเราสามารถเอาจากต้นได้ แต่น้ำกะทิเนี่ยเราสามารถหาซื้อตามเซเว่นอะไรพวกนี้ได้หมด
แล้วน้ำกะทิทำจากอะไรอ่ะ
มะพร้าว
แล้วน้ำมะพร้าวมาจากอะไรอ่ะ
ต้น
น้ำกะทิมาจากต้นไหม มาจากต้นอะไร
ผมรู้สึกว่าน้ำมะพร้าวกับน้ำกะทินะครับก็แตกต่างกันอยู่ที่คนดู <laughs> อยู่ที่คนกินด้วย
คนเขาไม่กินน้ำกะทิกันไม่ใช่เหรอ
น้ำมะพร้าวสีอะไร
ใสๆ
น้ำกะทิสีอะไร
สีขาว
ไม่ใช่
ไม่จริงๆแล้วน้ำน้ำ น้ำมะพร้าวสีชมพูเพราะว่ากินกับคนที่เรากินด้วยเฮ้ยกินกับ
อ่า
พี่พอ ไปแล้ว อ่ะให้แก้ตัวใหม่
โอเคแก้ตัวใหม่ <laughs> เขินไง
น้ำมะพร้าวสีอะไร
ครับน้ำมะพร้าว
สีใส
แล้วน้ำมะพร้าวปั่นสีอะไร
สีใส อ๋อน้ำมะพร้าวปั่นไม่กินน้ำมะพร้าวอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
แล้วน้ำมะพร้าวปั่นสีอะไรอ่ะ
สีขุ่นๆหน่อย
แล้วน้ำกะทิสียังไงอ่ะ
สีขุ่นๆเหมือนกัน
แล้วเอาแล้วน้ำมะพร้าวปั่นกับน้ำกะทิเหมือนกันปะ
คือ การที่ เราจะกินน้ำมะพร้าวได้นะครับเราก็ต้อง เราอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องดูเรื่องกี่หมื่นฟ้าก่อนนะครับซึ่งจะ on ใน iQIYI นะครับในเวอร์ชัน uncut ครับผมก็ฝากติดตามด้วย
แล้วไม่ใช่แค่ไอชีอี on ที่ไหนด้วย
ช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมและก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากกินน้ำมะพร้าวนะครับเราก็สามารถไปดู กี่หมื่นฟ้ากับที่รักได้ครับในวันที่เก้าครับผม
แล้วกลับไปเราจะกินน้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทิ
น้ำมะพร้าวสิ
แล้วน้ำกะทิกินได้ไหม
น้ำกะทิ ไม่ได้
แล้วเวลาเรามีขนมหวานนะใส่ในน้ำอะไร
น้ำกะทิ
แล้วตกลงกินได้หรือเปล่า
น้ำเชื่อม
น้ำกะทิ
น้ำเชื่อม
ขนมไทยเขากินกับน้ำกะทิ
แล้วช่องใส่กับน้ำอะไร
ลอดช่องนมสดครับ
แล้วแล้วข้าวเหนียวมะม่วงใส่อะไร
ไม่ใช่
เออน้ำเฉาก๊วยนมสด แล้วแล้วข้าวเหนียวมะม่วงใส่น้ำอะไร
ไปต่อได้ไหมอ่ะ
สรุปเราจะไปกินน้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทิ
ก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันใครอยากกินน้ำมะพร้าวก็กินใครอยากกินน้ำกะทิก็กินแต่ว่าถ้ากินอะไรก็แล้วแต่เราต้องดู
ว่า กี่หมื่นฟ้า
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามต่อไปว่า
น้ำมะพร้าว
จะเป็นน้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทิ
แล้วสิ่งที่เลือกกี่หมื่นฟ้าคือน้ำมะพร้าวเข้าเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ต้องเข้าแล้วนะครับน้ำมะพร้าว ครับผมก็ถ้าเกิดว่าแบบอ่าใครชอบอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าลืมชอบกี่หมื่นฟ้าด้วยครับผม
อุ้ย
ถือน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเข้าถ้าอยากให้ถือน้ำกะทิ ก็ให้กะทิเข้า
กะทิก็เข้าครับถ้าเกิดว่าถือน้ำใจน้ำใจพวกเราก็จะเข้าเหมือนกัน
ก่อนที่กล้องจะไปไกลกว่านี้กล้องฝากซีรีส์ก่อน
ครับก็
เดี๋ยวค่อยกลับไปถาม Google ว่าน้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทิ
ครับ
ได้เดี๋ยวผมกลับไปถามดู
ครับ
หรือน้ำ
และมีน้ำอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำสำคัญมากที่สุดเลย
มะพร้าวปั่น
ยังไม่จบเหรอ
ยัง
อยากเล่นอยากเล่นมากอ่ะไหนผมให้หมดเลยทุกใบ
น้ำขึ้นปลากินมดน้ำลดมดกินปลาครับผม
น้ำมาปลากินกะทิน้ำกะทิมา กินน้ำมะพร้าว โอเคปากปาก
ครับก็ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็แบบคอยให้กำลังใจซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับก็เป็นผลงานชิ้นแรกของพวกเราที่แบบได้เป็นนักแสดงนำด้วย
ใช่ครับก็เป็น
ก็พวกเราตั้งใจไหม
ตั้งใจมากๆเลยครับซึ่งแบบเราอ่ะเป็นนักแสดง
ตั้งใจมาก
ใหม่ด้วยครับผมก็อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้รับบทเป็นนักแสดงนำครับผมก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าในเรื่องนะครับมันก็ มี situation หลายๆอย่างที่ทำให้ทุกคนนั้นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะก็คือทุกคนเต็มที่มากอยากให้ทุกคนได้รับชม
ครับผม
เพราะแบบมันจะฮิวใจทุกคนได้แน่นอนเพราะว่าแบบ
ใช่ครับ
มันเป็น romantic comedy ก็เป็นเรื่องที่ดูง่ายมาก
ใช่ครับอันนี้ผมบอกเนื้อเรื่องยังนะครับ
อย่าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้วเดี๋ยว
อะไรนะ
โอเคไม่บอกเนื้อเรื่องแล้วครับก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับผม
spoil ก็ตามที่เห็นใน teaser เลย
ใช่ครับตามที่เห็นใน pilot ตามที่เห็นใน trailer เลยครับผมก็ฝากติดตามและฝากเอ็นดูหมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ครับผมฝากพวกเราทุกคนในเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมดู อี พี แรกนะครับกับพวกเรา
จริงๆมากันเยอะๆนะทุกคน
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมดู อี พี แรกเวอร์ชัน uncut ในช่องทาง iQIYI ครับ
และ
และช่องวันสามเอ็ดครับ
ครับผม
ครับผมก็อยากให้ทุกคน enjoy enjoy กับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็สร้างมาเพื่อให้ทุกคน enjoy enjoy ครับผม
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เก่งมาก